ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุย เกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์นะครับ ที่มีการยกย้ายในช่วง วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 จนถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือน ปุตตะไปอยู่ในภพ มรณะนะครับ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษนะครับ ในการที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือคิดโครงงานหรือคิดจะทำอะไรใหม่ๆนะช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ อาจจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาในการทำงานหรือการที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วอาจจะมีอุปสรรคแล้วส่งผลทำให้สิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ก็ให้ควรระมัดระวังหรือถ้าเป็นไปได้ณช่วงเวลาดังกล่าวก็คือวันที่ 17 พฤศจิกายนจนถึง 17 ธันวานี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ เพราะว่าการที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆณตอนนี้โอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะ เกิดข้อผิดพลาดเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ